โค้งสุดท้ายของการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่เมืองลอส ประเทศโปแลนด์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลุ่ม ซี ต้องลงสนามพบกับทีมชาติโคลอมเบียนัดสุดท้าย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ เพื่อลุ้นหา สอง ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไป ผลงานแข่งขัน หก นัดแรกวอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายให้กับทีมชาติเยอรมนี สาม เซตรวด แล้วมาพ่ายให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา สาม เซตรวดในนัดที่ สอง ก่อนจะมาพ่ายให้กับทีมชาติอิตาลีไป สามต่อหนึ่ง เซต พร้อมทั้งการแข่งขันในนัดที่ สี่ พวกเธอกลับมาเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ทีมอันดับ เจ็ด ของโลกไปอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ในเกมนัดที่ ห้า พบกับทีมชาติสโลวีเนียที่มีการบล็อกที่แข็งแกร่งไม่แพ้ทีมใดก็สามารถเอาชนะได้ สาม เซตรวดเช่นกัน และปิดท้ายด้วยการพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ล่าสุด ถ้านับสถิติย้อนกลับไป สอง ชาติยังไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการทางการ ดังนั้นในเกมนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองชาติ เมื่อเทียบสถิติโลกทีมชาติไทยกับทีมชาติโคลัมเบีย ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาอันดับของทั้งสองทีมเป็นดังนี้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่จุดแปดสี่ คะแนน ส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโคลัมเบียอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสี่หก คะแนน เมื่อเทียบสถิติคะแนนสะสมกันแล้ว สาวไทยมีคะแนนสะสมมากกว่าทีมชาติโคลัมเบียอยู่ ห้าสิบหกจุดสามแปด คะแนน และอันดับห่างกันถึง แปด อันดับ และสาวไทยมีโอกาสคว้าชัยนัดนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยห้ามพลาดส่งเสียงเชียร์ให้นักตบลูกยางสาวไทยคว้าชัยชนะมาให้สำเร็จ แม้หนทางสู่โอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะมีน้อยก็ตาม สำหรับนัดสุดท้ายวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องลงสนามพบกับทีมชาติโคลัมเบียเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ที วี